นะครับ เพราะฉะนั้นในการปฏิบัตินี้ก็ให้มีความทุ่มเทเสียสละนะถือเป็นงานในหน้าที่เราในฐานะเป็นทหารแล้วนะครับ อย่าไปแล้วก็หยอกกระแยกนะ เหมือนกับ นะครับเหนื่อยนักก็ต้องพักนะผบ.ไม่ได้ว่านะทั้งนี้ทั้งนั้นขึ้นอยู่กับผู้หน้าชุดนะฝ่าผู้กองพายุเขาดูแลนะครับ แล้วก็ถ้ามีใครเจ็บไข้ได้ป่วยนะผบ.จะลงมาเยี่ยมนะก็จะหมุนเวียนกันบางโอกาสที่มีคนมีความจำเป็นครับแต่สิ่งสำคัญคือให้ทุกคนจะต้องนะก็เพราะฉะนั้นภาพข่าวก็จะออกไปทุกเรื่องนะในช่วงที่เข้าไปอยู่อาจจะ ไม่ใช่วันสองวันอาจจะเป็นเดือนก็ต้องอยู่นะแล้วก็จะมีภารกิจผลัดเปลี่ยนในจังหวัดสิงห์บุรีนะครับ ซึ่งหน่วยของเรา นะได้มีการประสานและขึ้นตรงต่อทั้งท่านผู้ว่าราชการจังหวัดไว้แล้วนะเราจะไปขึ้นสมทบในการช่วยเหลือในภาพรวมของจังหวัดสิงห์บุรีนะก็ขอให้ทุกคนเดินทาง โดยสวัสดิภาพ แล้วก็ให้ทุ่มเทเสียสละตั้งใจในการปฏิบัติหน้าที่ครับ
เอา ตรง
เอายังร้องยัง
ระเบียบ ครับ
ไม่ต้องไม่ใช่
ทำไม
ประจำยานพาหนะปฏิบัติ